สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับ มื้อนี้ หลังจากเลิกงานเร็วครับ มีเวลามาเบิ่งกล้วย ก็บังเอิญมาเจอ กล้วยตานีด่างต้นนี้ครับ ถือว่าเป็นต้นที่หลงมา จากเพาะชุดล่าสุดตั้งแต่ประมาณสักเดือนหนึ่งได้ครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เพาะมาแล้วเม็ดบ่ค่อยงอกดี ผมก็เลยเอาโยนลงดินแล้วก็ เอาดินมาใส่กระถางใหญ่ ต้นอื่นๆแบ่งกระจายไปครับ พอมามื้อนี้ เลิกงานมามาพ้อแทงโผล่ขึ้นมาเหนือดินให้เห็นครับ ผมก็เลยจับแยก มาใส่กระถางน้อยๆไว้ก่อน นี่ครับ ซึ่งต้นนี้ก็ตามฟอร์มชุดล่าสุดครับ ใบแรกด่าง นี่ครับ ผมก็เลยว่าที่เก็บไว้เป็นต้นทดลองอีกต้นหนึ่งครับสำหรับต้นนี้ กล้วยตานีด่างเพาะเมล็ดครับ เป็นต้นหลงมาครับ หลังจากเพาะไว้ชุดล่าสุดนี่ก็ประมาณน่าจะเดือนหนึ่งแล้วครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเมล็ดเขาสมบูรณ์แล้วก็แก่ดีครับ แต่ว่าอาจจะด้วยระยะเวลาของแต่ละเม็ดนี่สิงอกบ่ส่ำกันครับ บางเม็ดก็เจ็ดมื้อ สิบห้ามื้อ ยี่สิบมื้อ เดือนหนึ่งก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็คิดว่าเขาสิบ่งอกแล้ว เพราะว่าชุดที่ผมเอามามันก็ชุดเดียวกันนี่ครับที่เอามาเพาะไว้นั่นทั้งหมดยี่สิบเม็ด ผมก็มันก็งอกขึ้นมาในระยะเวลาประมาณสิบมื้อ สิบห้ามื้อนี่อยู่ประมาณสิบห้าเม็ดครับ อีกห้าเม็ดบ่งอก ผมก็เลยบ่ได้บ่มในกระดาษต่อ ผมก็เลยเอาลงดินผสมไปเลยครับ เอาฝังไปในดินไว้เลย งอกก็งอก บ่งอกก็แล้วแต่ครับ แต่มามื้อนี้งอกพร้อมแทงยอดใบด่างมาหนึ่ง หนึ่งใบ ก็ว่าสิเก็บไว้เป็นต้นทดลองเบิ่งครับว่าสิมีโอกาสด่างบ่สำหรับแบบนี้ ที่ได้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านชม เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง นี่คือต้นทดลอง สิเก็บไว้ทดลองแล้วก็สิมาอัปเดตทุกๆสามวันห้าวัน มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่า การเจริญเติบโตของเขาด้วยสูตรดินผสมเอง สิมีความงอกงามหรือเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่ทดลองแล้วก็ชุดที่เหลือจากขายไปแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มใหญ่ครับ แต่ว่ายังบ่แสดงความด่างออกมาจักต้นเลยครับ ก็ตามสเต็ปครับสายลุ้นทุนน้อยเบิ่งใบยอดใหม่ออกมาครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ใบแรกด่าง นี่ครับ นี่ครับเป็นต้นที่ออกมาใบ ใบแรกใบสองด่างครับ แต่หลังจากนั้นมายังบ่มีใบใดด่างตามออกมาอีกก็ยังเป็นเขียวปกติครับ อย่างที่บอกแล้วครับว่า ต้นที่เพาะจากเมล็ดมีเปอร์เซ็นต์การด่างน้อยครับ ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หน่อยๆครับ ผู้ใดที่ซื้อขายก็สิซื้อไปเลี้ยงสิซื้อไปทดลองก็ลองคิดเบิ่งครับ มันก็เป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าครับ ถ้าได้ด่างมาเพราะว่าราคาบ่สูง ก็สอบถามกันดีๆครับ อย่าไปหลงเชื่อว่าผู้ใดว่าเพาะเมล็ดด่างแล้ว ต้นที่ออกมาจะด่างตามอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันการันตีบ่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นก็การซื้อการหยังก็วิเคราะห์แง่คิดกันดีๆครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ นำต้นกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ดมาฝากพี่ฝากน้องครับผม นี่ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ สวัสดีครับ